อีกประการหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้กล่าวว่า อันหลวงพ่อเงินนั้นยืนเดินนั่งนอนและหายใจอยู่ในจริยศีล แม้เมื่อท่านได้มีเวลาว่างเว้นธุรกิจทั้งปวงแล้ว ก่อนจะเอนสังขารลงหลับ ความเป็นห่วงปวงสานุศิษย์และความเป็นห่วงชาวโลก แทนที่ท่านจะปล่อยเวลาให้เป็นยามผ่อนพักกิริยาบถโดยแท้จริง เพียงแต่ท่านจะนอนนิ่งๆ อยู่บนเตียงเล็กๆ เก่าคร่ำคร่านนั้น ก็ดูเหมือนจะยังความสดชื่นให้กับท่านได้บ้าง เพราะในวันวันหนึ่งนั้น ท่านนั่งแกระตรากตรำอยู่กับการสังสรรค์และปฏิสันถารต้อนรับแขกที่มานมัสการ แต่ท่านก็ไม่ทิ้งเวลาอันมีค่าเหล่านั้นของท่านเลย ไม่ได้ทำอะไร ท่านก็ยังหยิบปากกาและกระดาษขึ้นเขียนคำสอน เขียนหลักธรรม และบางทีก็ข้อคิดหรือคติของท่านซึ่งคิดไว้ในใจ ถ่ายเทพาพจน์เหล่านั้นไว้เป็นลายลักษณ์อักษร บางครั้งข้าพเจ้าขึ้นไปบนห้องนอนของท่าน ก็เห็นกระดาษชิ้นเล็กๆ น้อยๆ เหน็บอยู่ตามข้างฝาบ้าง ตามเตียงนอนบ้าง ด้วยความสงสัยก็ดึงออกมาดู สิ่งที่มีอยู่ในกระดาษนั้นเป็นของมีค่ายิ่งโดยที่ไม่ได้คาดฝันมาก่อน เพราะนั่นเป็นธรรมบ้าง ข้อคิดบ้าง กลั่นกรองออกมาจากดวงใจของหลวงพ่อ โดยที่ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วก็เห็นเป็นประโยชน์แก่ลูกศิษย์และผู้ได้อ่าน เป็นการแสดงเมตตาของท่านที่ห่วงใยคนอื่น มีอะไรดีก็เขียนฝากไว้เป็นปริศนา ใครดูได้ ใครละเลยก็ไม่ได้รับ ใครเฉลียวใจก็ได้รู้ ได้เห็นธรรมของท่าน แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ข้าพเจ้าได้รวบรวมไว้หลายสิบแผ่น มาหายเสียเมื่อส่งต้นฉบับให้โรงพิมพ์เกษมบรรณกิจพิมพ์เล่มหนึ่งครั้งที่สอง คติพจน์ของหลวงพ่อที่กล่าวนี้ยังเหลืออยู่บนโต๊ะหนังสือของข้าพเจ้าเพียงแผ่นเดียว ข้าพเจ้าจึงได้นำมาลงไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สำหรับอนุชนรุ่นหลังๆ จะได้ระลึกถึงน้ำใจของท่านที่แผ่เมตตาต่อพวกเราเหลือที่จะพรรณนา ดังข้อความต่อไปนี้ การศึกษาเป็นบ่อเกิดแห่งความรู้ ความรู้เป็นบ่อเกิดแห่งการงาน การงานเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ ทรัพย์เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข ความสุขเป็นยอดปรารถนาของบุคคล การเล่าเรียนศึกษาเมื่อพิเคราะห์แล้วอาจจำแนกได้เป็นสามขั้น คือ ขั้นเรียน ขั้นคิด ขั้นปฏิบัติ ขั้นเรียนทำให้เกิดความรู้ ขั้นคิดหาเหตุผลก็จะให้ความเข้าใจ มีไหวพริบเฉลียวฉลาดขึ้น แต่ผลแท้คือความซาบซึ้งใจในรสของความรู้จะยังไม่เกิด จึงต้องอาศัยการปฏิบัติด้วย เช่นการศึกษาธรรมต้องเข้าสู่การปฏิบัติ จึงมีความซาบซึ้งในรสของพระธรรมที่ได้ศึกษามา ตามศัพท์บาลีว่าอุปสมิกธรรม จะนำไปสู่ความสงบระงับให้ถึงความดับสนิท ไม่เร่าร้อนด้วยเพลิงกิเลสและกองทุกข์ ดังนี้เพราะได้ไตร่ตรองแล้วจึงปฏิบัติตามและเห็นเป็นที่ประจักษ์ในรสของพระธรรมนั้นด้วยตนเอง จิตก็มีความบริสุทธิ์สะอาด มีมารยาทกัลยาณธรรม แม้จะยังไม่สิ้นกิเลสก็ทำให้มีความวิริยะแกล้วกล้า สามารถอาจหาญในกิจการหน้าที่อันจะหาที่พึ่งอื่นมิได้ ขอให้เราชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เคารพและเชื่อถือธรรมของพระพุทธเจ้ากันเถอะเรา จะได้หลีกทุกข์ทั้งปวง และก้าวไปหาความสุขทั้งภพนี้และภพหน้า พระธรรมวาทีคณาจารย์ เขียนเมื่อท่านยังเป็นพระธรรมวาที